เป็นคลิปไวรัลสุดฮาที่อยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศหน้าเวทีหมอลำครับเขาบอกน่าจะเป็นงานบุญอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขามีการจัดกัน ปรากฏว่าในโลก TikTok เนี่ยมีการเผยแพร่คลิปไวรัลคลิปนี้ครับเป็นคลิปของหมอลำตาบอดครับ ตอนแรกผมดูคลิปเนี่ยก็เอ้ยเอ้ยตาบอดจริงปรากฏว่าก็ร้องเพลงเสียงดีนะครับแต่ที่พีคคือตอนจบครับคุณผู้ชมครับคนเนี่ยแฟนคลับในหน้าเวทีเลยให้พวงมาลัยให้เงินนะครับแต่ปรากฏว่าตอนจบของการแสดงโชว์หมอลำและการร้องเพลงนี้จบพีคมากจริงๆครับ นี่นะครับไม่รู้ว่าแสดงได้เหมือนมากนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าคลิปคลิปนี้เนี่ยมีคนมาคอมเมนต์บอกแล้วนะครับว่า เขาเนี่ยทำการแสดงเป็นคนตาบอดจริงแต่ตาเขาไม่ได้บอดจริงๆนะครับแสดงเหมือนมากครับแล้วการที่เป็นอุบัติเหตุเนี่ยครับนั่งคุกเข่าแล้วมันเลยไม้กระดานของพื้นเนี่ยเลยพื้นคอนเสิร์ตพื้นที่บนเวทีมาเนี่ยเป็นอุบัติเหตุครับไม่ได้ตั้งใจจะโชว์ให้ขำนะครับแต่เลยจริงๆเพราะมัวแต่หลับตาครับแสดงเหมือนจริงครับปรากฏว่าแต่ล้มเนี่ยล้มจริงนะครับเป็นไม่ใช่การแสดงเนี่ยครับในคลิปจะเห็นมีคนประคองมาเหมือนเลยเหมือนตาบอดจริงๆ เป็นชื่อหมอลำตาบอดแต่จริงๆตาเขาไม่ได้บอดเป็นการแสดงแต่การที่หน้าขมำหน้าเวทีนี้เป็นเรื่องจริงครับหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ไปนะครับหลากหลายคอมเมนต์นะครับชาวเน็ตบอกนะครับหนุ่มเสียงทองกับใบรับรองแพทย์หรือเปล่านี่นะครับหลายคนบอกในตอนตกเนี่ยมันไม่ขำนะมาขำตรงที่ตกแล้วร้องโอ้ยนี่แหละเออนี่วงเดือดร้อนพี่โตโย่อีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะครับพี่แจ๊ดนะครับเต็มตัวหลายคนบอก โชคดีที่เวทีต่ำนี่ บางคนก็บอกว่าเนี่ยครับโอ้ยผมนี่ลั่นเลยหัวเราะนี่นะครับส่วนก็มีคอมเมนต์มาชี้แจงนะครับบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ตาบอดจริงหรอกนะครับก็เป็น คนอาจจะเป็นเจ้าของคลิปด้วยนะครับที่มาคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าตาเขาเนี่ยไม่ได้บอดนะครับ มาเป็นการแสดงแต่การตกเวทีเนี่ยคือเรื่องจริงนะครับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ฮามากครับโดยเฉพาะตอนที่ตกลงมาแล้วโอ้ยนี่นะครับ